พี่น้องเสื้อแดงทั่วทั้งประเทศไทยครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทั่วโลกครับ ผมต้องกราบเรียนพี่น้องนะครับว่า พี่น้องเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตยทุกคนเนี่ย ต้องการให้ประเทศเกิดความปรองดองขึ้นถูกต้องหรือเปล่าครับ เราต้องการเกิดความปรองดองครับ แต่การปรองดองนั้นต้องมีหลักการนะครับ ไม่ใช่ปรองดองแบบ กวาดขยะซ่อนไว้ใต้พรมเราไม่ทำครับ กวาดขยะซ่อนไว้ใต้พรมไม่ได้ครับ แล้วเที่ยวนี้ไม่ใช่กวาดขยะซ่อนไว้ใต้พรมนะ แต่เป็นการกวาด91ศพซ่อนไว้ใต้พรมไม่ได้ครับ กวาด91ศพเนี่ยมาซ่อนไว้ใต้พรมไม่ได้ ดังนั้นเราต้องการการปรองดอง แต่การปรองดองของเรานั้น ต้องมีหลักการอย่างน้อย3ข้อครับ ต้องมีหลักการ3ข้ออภิสิทธิ์จงจำไว้ด้วยนะ ผมฟังอภิสิทธิ์พูด 2-3 วันนี้ผมแม่มันเขี้ยวจริงๆเพราะไม่มีโอกาสที่จะไปสนทนากับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผมก็เลยต้องอาศัยเวทีของพวกเราเนี่ยสนทนากับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพราะว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขาดูพวกเราอยู่นะและโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยผมเนี่ยเขาดูผมอยู่ครับ ผมก็เลยจะบอกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเราต้องการปรองดองก็จริงแต่การปรองดองของเรามีหลักการสำคัญอยู่3ข้อข้อที่1ก็คือว่าความจริงต้องปรากฏว่าใครสั่งฆ่าประชาชนเมื่อเดือนเมษาพฤษภาคมปี53ครับ ต้องมีความจริงครับ ยังมีความจริงเยอะแยะนะครับความจริงเรื่องการยึดสนามบินสุวรรณภูมิในวันนี้เนี่ยไอ้พวกที่ไปยึดสนามบินสุวรรณภูมิยังไม่ได้รับการพิจารณาคดีความตามกฎหมายเลย อย่างเก่งก็คือเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเท่านั้นเองเนี่ยเอาละเรื่องนั้นเราเก็บไว้ ดังนั้นข้อแรกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจงจำไว้นะไม่ใช่คุณพูดฝ่ายเดียวเสื้อแดงก็มีสิทธิ์พูดด้วย เสื้อแดงจะพูดให้คุณฟังว่าเราจะปรองดองก็ต่อเมื่อความจริงที่ฆาตกรฆ่าประชาชนเมื่อเดือนเมษาปี53พฤษภาปี53ได้รับการเปิดเผยแล้วเท่านั้นครับ นี่คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2ก็คือว่าหลังจากที่ความจริงเปิดเผยชัดเจนแล้วนะครับว่าใครเป็นฆาตกร ฆ่าประชาชนเมื่อเดือนเมษาพฤษภาปี53หรือสั่งฆ่าประชาชนสองมือป่าเมื่อเมษาพฤษภาปี53ข้อที่2ก็คือว่าหลักการนิติรัฐนิติธรรมต้องได้รับความเคารพและปฏิบัตินั่นหมายความว่าฆาตกรที่สั่งฆ่าประชาชนเมื่อเดือนเมษาพฤษภาปี53จะต้องได้รับการพิจารณาคดีในศาลครับอย่างเท่าเทียมกันครับ ต้องได้รับการพิจารณาคดีในศาลครับ และไม่เพียงแต่ภายในประเทศไทยเท่านั้นเองนะ ฆาตกรที่สั่งฆ่าประชาชนเมื่อเดือนเมษาพฤษภาปี53จะต้องถูกพิจารณาคดีที่ศาลอาญาระหว่างประเทศด้วยครับ ศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศที่กรุงเฮกนั่นแหละต้องได้รับการพิจารณาเมื่อบรรลุ หลักการ2ข้อแล้ว เราถึงจะไปสู่หลักการข้อที่3ก็คือว่าประเทศไทยถึงจะเกิดสันติภาพและสันติสุขที่แท้จริงครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจงจำไว้ และผมอยากให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับให้คุณรักษาคำมั่นสัญญาคุณไว้ให้ดีๆนะคุณอย่าถอยคุณอย่าเปลี่ยนนะ คุณอย่าถอยอย่าเปลี่ยนนะ เพราะว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่าเขาจะไม่เอานิรโทษกรรมจำคำของคุณเอาไว้ และผมจะบอกพี่น้องประชาชนครับว่าวันนี้เนี่ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะใกล้ที่จะต้องขึ้นศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศที่กรุงเฮกเข้าไปเต็มทีแล้วครับ เต็มทีครับ นี่คือเรื่องดีเพราะฉะนั้นผมจะบอกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะไม่เพียงแต่คุณเท่านั้นเองนะฮะที่ไม่ต้องการนิรโทษกรรมพวกเราเสื้อแดงทั้งหมดก็ไม่ต้องการนิรโทษกรรมด้วยเช่นกันเพราะพวกเราไม่ได้ทำผิดอะไรครับ พวกที่สั่งฆ่าประชาชนเท่านั้นเนี่ยทำผิด และรัฐบาลในสมัยนั้นต้องรับผิดชอบครับประชาชนตายอยู่ระหว่างที่คุณบริหารราชการแผ่นดินคุณจะอยู่นิ่งเฉยๆนี่ไม่ได้เป็นอันขาดครับประวัติศาสตร์ไม่ยอมและประชาชนไม่ยอมครับ และผมจะกราบเรียนนะอภิสิทธิ์อย่าหนาวนะ คุณอย่าหนาวเพราะว่า ศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศได้ส่งหนังสือมายังทนายความของเรา ทนายความนปช.แดงทั้งแผ่นดินก็คือบ๊อบหรือว่าอัมสเตอร์ดัม นะศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศส่งหนังสือมายังบ๊อบอัมสเตอร์ดัมแล้วว่าช่วยรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีสัญชาติอังกฤษครับ เรื่องนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศรับพิจารณาคดีในประเทศอิสราเอลนะครับ ประเทศอิสราเอลนี่นะครับเขาไม่ได้รับรองนะครับไม่ได้ให้สัตยาบัน สนธิสัญญากรุงโรม นะครับแต่ว่ามีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของเขาบางคนไปเข่นฆ่าปาเลสไตน์ แต่ว่านายทหารผู้ใหญ่บางคนของเขาที่ไปเข่นฆ่าปาเลสไตน์เนี่ยถือหลายสัญชาติแล้วก็ปรากฏว่าศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศรับพิจารณานายพลของอิสราเอลที่ฆ่าปาเลสไตน์ที่มีหลายๆสัญชาติครับ ตรงนี้หมายความว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็มีสิทธิ์โดนแบบเดียวกันนะ เพราะว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในขณะนี้เนี่ยเขาถือสองสัญชาตินะครับหรือถ้าคุณถือสัญชาติเดียวนะช่วยกรุณาแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้ได้ไหมว่าคุณสละสัญชาติอังกฤษหรือสัญชาติไทยไปแล้วครับ ผมยังสงสัยอยู่ เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยต้องขออนุญาตที่จะให้เกียรติคุณจตุพรพรหมพันธ์เพราะว่าหลังจากที่คุณจตุพรพรหมพันธ์ไล่ต้อนจนมุมแล้วอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจึงยอมรับว่าตัวเองมีสองสัญชาติครับ คุณถอนตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถอนไม่ทันแล้ว ถ้าคุณจะไปถอนสัญชาติอังกฤษก็ไม่ทันแล้วเพราะศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศนี่เขาทำหนังสือมาที่บ๊อบอัมสเตอร์ดัมแล้วนะครับว่าขอหลักฐานที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถือสองสัญชาติให้ศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศหน่อยเพื่อเขาจะได้ประทับรับฟ้องครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนิรโทษกรรมเราไม่เอาฮะแล้วผมขอให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณรักษาคำมั่นสัญญาของคุณไว้นะเพราะว่าการเดินทางไปสู่ศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศเนี่ยนับถอยหลังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วครับผมเชื่อว่าไม่พ้นปีนี้แหละ ไม่พ้นปีนี้ นอกจากนี้ผมต้องกราบเรียนพี่น้องนะครับว่าวิธีการที่จะเอารัฐบาลในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปขึ้นศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศนอกจากใช้ประเด็นเรื่องสัญชาติแล้ว คือในธรรมนูญกรุงโรมเขียนชัดนะครับว่าถ้าคนซึ่งถูกกล่าวหาหรือคนที่จะขึ้นศาลเนี่ยถือสัญชาติของประเทศที่รับรองกฎหมายกรุงโรมและรับรองให้สัตยาบันเป็นภาคีของกฎหมายกรุงโรมสามารถที่จะเอาขึ้นศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศได้ อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับว่าเมื่อเร็วๆนี้ มีนายพลของอิสราเอลคนหนึ่งเนี่ยศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศเขารับเรื่องไปพิจารณาแล้วครับ ทั้งที่อิสราเอลเนี่ยเขาไม่ได้รับรองนะไม่ได้รับรองธรรมนูญกรุงโรมไม่ได้ให้สัตยาบันไม่ได้เป็นภาคีแต่ศาลอาชญากรรมก็สามารถ เอาคุณภาพเอาคุณลักษณะที่ถือหลายสัญชาติเนี่ยไปขึ้นศาลได้ของเรานี่ก็เหมือนกันประเทศไทยเนี่ยเรารับรองตัวกฎหมายนะ แต่เราไม่ได้ให้สัตยาบันรับรองอำนาจของศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นปัญหาในส่วนที่ให้สัตยาบันนี่เป็นปัญหา แล้วนี่ถ้าเราไปให้สัตยาบันนี้นะครับมันก็จะไม่ทันที่จะพิจารณาคดีของเมษาพฤษภาปี53เพราะในธรรมนูญกรุงโรมเขียนชัดนะครับว่าถ้าลงสัตยาบันรับรองธรรมนูญกรุงโรมรับรองอำนาจศาลเนี่ยไม่สามารถที่จะพิจารณาคดีย้อนหลังได้ สมมุติว่าเราโชคดีเอาเรื่องเข้าสู่รัฐสภานะครับและเราโชคดีพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอภิปรายไม่มากซึ่งเป็นไม่ได้เพราะประชาธิปัตย์หาเรื่องตลอดเวลา เวลาพิจารณาแก้ไข291เขาก็ยืดเรื่องตลอดเวลาเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมถ้ามีเวลาจะเล่าให้ฟัง ดังนั้นเนี่ยการลงสัตยาบันเนี่ยจึงอาจจะเป็นประโยชน์ต่ออนาคต จะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตนะครับเราไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการลงสัตยาบันเป็นประโยชน์ต่ออนาคตแต่ไม่สามารถเอาผิดย้อนหลังได้ สมมุติเราไปลงสัตยาบัน เดือนธันวาคมปี 2555 นั่นแปลว่าเราไม่สามารถที่จะนำเอาคดีเมษาพฤษภาปี 53 มาพิจารณาได้ แล้วจะทำยังไง ก็นี่ไงคืออัมสเตอร์ดัมเนี่ยเขา ได้ ข้อมูลว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขาถือสัญชาติอังกฤษ เพราะฉะนั้นอัมสเตอร์ดัมเนี่ยก็เลยเดินเรื่องไปสู่ศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศโดย เอาลักษณะที่นายอภิสิทธิ์เนี่ยถือสัญชาติอังกฤษขณะนี้ศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศนี่นะครับ เขาได้ทำหนังสือแจ้งความคืบหน้าให้อัมสเตอร์ดัมรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อยืนยันว่านายอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นคนสัญชาติอังกฤษครับ เพื่อจะได้ลากคอไปพิจารณาคดีในศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศครับ คราวนี้อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยผมต้องกราบเรียนนะครับเป็นข่าวดีสำหรับเรา อันนี้ไม่ได้ไปกดดันรัฐบาลของเรา นะครับเพราะว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลของผู้รักประชาธิปไตยทั่วทั้งประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าเป็นรัฐบาลของคนเสื้อแดงดังนั้นเป็นสิ่งที่คนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตยทั่วทั้งประเทศจะต้องพิทักษ์รักษารัฐบาลยิ่งลักษณ์เอาไว้นะครับไม่ให้โดนในพวกอำมาตยาธิปไตยมาแตะต้องหรือโค่นล้มทำลายล้างดงไปเป็นอันขาด เป็นเรื่องที่เราจะต้องปกปักรักษาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็สามารถที่จะกราบเรียนให้รัฐบาลของเราเนี่ยทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยทั้งประเทศอะไรครับที่จริงทำเยอะแยะแล้วแต่สิ่งที่จะทำให้ประวัติศาสตร์จารึกให้กับรัฐบาลยิ่งลักษณ์เลยก็คือว่าในสมัยของรัฐบาลยิ่งลักษณ์สามารถหยุดยั้งสามารถป้องกันไม่ให้มีการฆ่าประชาชนสองมือเปล่าด้วยอาวุธสงครามได้อีกต่อไปครับพี่น้องครับ ต้องให้สำเร็จในยุคของยิ่งลักษณ์ของเรานี่แหละแล้ววิธีการทำง่ายๆก็คือว่าพระท่านนายกนี่นะครับก็อาจจะหารือไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศหารือไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแสดงนะฮะแสดงเจตจำนงแต่เพียงฝ่ายเดียว ตรงนี้พี่น้องเราต้องพิจารณาให้ดีเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์นี่นะเล่นการเมืองทุกเม็ดเลยนะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็เล่นการเมืองก็ดูสิรังสีมารอดรัศมีหาว่ารองนายกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยเมาเหล้าซึ่งเป็นเรื่องเท็จครับ เป็นเรื่องเท็จเนี่ยอย่างนี้หาเรื่องเนี่ยไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องก็หาเรื่องดังนั้นเรื่องใหญ่ๆนี้ต้องหาเรื่องหมดโดยเฉพาะยิ่งมาตรา190การแสดงเจตจำนงรับรองอำนาจศาลเนี่ยเป็นการแสดงเจตจำนงแต่เพียงฝ่ายเดียว เหมือนลูกนะแสดงเจตจำนงต่อพ่อแม่ว่าลูกเนี่ยจะขยันเรียนหนังสือลูกเนี่ยจะยอมรับกฎกติกาของพ่อแม่ถ้าพ่อแม่ลงโทษเนื่องจากลูกเนี่ยเป็นคนประพฤติไม่ดีลูกก็ยินดีรับนี่เป็นการแสดงเจตจำนงแต่เพียงฝ่ายเดียวไม่ใช่หนังสือสัญญาครับ ที่ผมอธิบายให้พี่น้องเข้าใจเนี่ยเพื่อมันจะได้ไม่เข้ามาตรา190เพราะถ้าเป็นเข้ามาตรา190นี่มันเป็นหนังสือสัญญาถ้าเป็นหนังสือสัญญามันต้องเข้ารัฐสภาถ้าเข้ารัฐสภาเนี่ยพรรคแมงสาบกับสวลากตั้งมันจะขัดขวางมันจะเป็นอุปสรรคมันจะต่อล้อต่อเถียงมันจะยืดอายุจนไม่สามารถทำได้สำเร็จ ดังนั้นวิธีการทำให้สำเร็จก็คือเราแสดงเจตจำนงแต่เพียงฝ่ายเดียว ในกฎหมายกรุงโรมมาตรา 12 วงเล็บ 3 เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้ารัฐ นั่นหมายถึงรัฐบาลนั่นหมายถึงนายกรัฐมนตรีหมายถึงรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศหมายถึงรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมแสดง เจตจำนงในการยอมรับอำนาจศาลในคดีเฉพาะนะฮะ ยอมรับอำนาจศาลในคดีเฉพาะเพราะฉะนั้นรัฐบาลของเรารัฐมนตรีต่างประเทศของเรารัฐมนตรียุติธรรมของเราแสดงเจตจำนงยอมรับอำนาจศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศพิจารณาเฉพาะคดีเมษาพฤษภาปี53เท่านั้นแหละครับศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศก็สามารถลากคอนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและรองนายกที่ชื่อสุเทพเทือกสุบรรณไปพิจารณาคดีที่ศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศได้ครับ นี่คือข่าวดีนะครับที่ผมอยากจะกราบเรียนนะครับ ผมจะมีอีกนิดหน่อยผมเห็นเขาเดินขึ้นมาไม่ทราบว่าจะเตือนเวลาผมหรือเปล่านะครับ แต่ผมอยากจะเรียนเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่ง คือจริงๆเนี่ยนะเราก็รู้โดยหลักการ นะครับกฎหมายใดเนี่ยชนชั้นใดร่างกฎหมายก็ย่อมแน่ไซเพื่อชนชั้นนั้น องค์กรใดที่ตั้งโดยชนชั้นใด องค์กรทางการเมืองที่ตั้งโดยชนชั้นใดก็แน่ไซเพื่อชนชั้นนั้น ดังนั้นองค์กรอิสระที่ตั้งโดยอำนาจกระบอกปืนที่โดยศาลเตี้ยก็ย่อมแน่ไซรับใช้กระบอกปืนและรับใช้ศาลเตี้ยหรือระบอบอำมาตยาธิปไตยใช่ไหมครับ มันชัดเจนเลยแต่เราไม่ต้องการที่จะไปพูดก่อนวันนี้เนี่ยเรียงหน้าออกมาแสดงตัวชัดเจนหมดนะฮะปปช.ท่านก็เห็นแล้วนะฮะคดียุทธสนามบินสุวรรณภูมิมันไม่มีอะไรคืบหน้าคดีปรสก็ไม่มีอะไรคืบหน้านะครับและคดีพิจารณาการสังหารประชาชนเมื่อเมษาพฤษภาก็ไม่มีอะไรคืบหน้า นะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็มาสรุปแบบเดียวกันว่าคนเสื้อแดงเป็นคนเผาบ้านเผาเมือง นะมันแสดงออกเลยว่าพวกองค์กรอิสระเนี่ยเป็นพวกเดียวกับพวกอำมาตย์ และท้ายที่สุดเนี่ยองค์กรอีกองค์กรหนึ่งซึ่งไม่เคยแสดงตัวเลยนะแต่เที่ยวนี้แสดงตัวชัดเจนนั่นก็คือคณะกรรมการ ตรวจแผ่นดินของรัฐสภานะแต่เดิมเนี่ยมันมีคำว่ารัฐสภาผู้ตรวจการแผ่นดินครับแต่ก่อนมีคำว่ารัฐสภาแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีคำว่ารัฐสภาผมจึงคิดเนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินเฉยๆ ปรากฏว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยไม่เคยออกมาแสดงบทบาทนะแต่เที่ยวนี้ออกมาแสดงบทบาทชัดเจนเลย ข้อแรกเนี่ยนะครับคุณ มาตั้งข้อสงสัยนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้ครับเพราะว่านายกยิ่งลักษณ์นี่นะฮะพิจารณาแต่งตั้งคุณนรินีหรือพิจารณาแต่งตั้งคุณณัฐวุฒิสายเกลือของเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องจริยธรรมคุณธรรมแม้แต่น้อยทำไมผู้ตรวจการแผ่นดินถึงมาตั้งข้อสงสัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ว่ามีปัญหาในเรื่องการตั้งนรินีกับคุณณัฐวุฒิผู้ตรวจการแผ่นดิน ไม่มีปัญหาครับเพราะคุณนลินีเนี่ยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอเมริกานี่นะเขาอาจจะมี ความเห็นบางอย่างต่อคุณนลินีประเทศไทยเราเป็นมิตรกับอเมริกาก็จริงแต่เราเป็นมิตรไม่ใช่เป็นทาสของอเมริกาใช่ไหมครับ เราไม่ได้เป็นทาสอเมริกาเนี่ยอเมริกาพูดอะไรเราไม่จำเป็นต้องไปเชื่อตามเขาทุกอย่างแต่เรารับฟังแต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อ และสิ่งที่อเมริกาเนี่ยพูดกับคุณนลินีเนี่ยก็พูดเรื่องเดียว พูดก็คือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า financial sanction Financial sanction หมายความว่ามีขีดจำกัดทางด้านธุรกิจหรือทางการพาณิชย์ก็เท่านั้นเองอ่ะก็หมายความว่ามีบางบริษัทมีบางบุคคลมีบางธนาคารเขาไม่สามารถที่จะไปทำธุรกรรมกับคุณนลินีได้ไอ้นี่มันไม่ใช่เป็นความผิดเลวร้ายแต่ประการใดดังนั้นไม่ใช่ปัญหาเรื่องจริยธรรมครับ แล้วจะมาบอกว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยเผาบ้านเผาเมืองนี้ไม่จริงครับเพราะว่าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยไหม้ตอนประมาณบ่าย 3 โมงใช่หรือเปล่า ตอนนั้นไม่มีเสื้อแดงอยู่แม้แต่คนเดียวใช่หรือเปล่า มีทหารเป็นหมื่นๆคนอยู่ตรงบริเวณนั้นใช่หรือเปล่า มีไฟลุกขึ้นแล้วทหารห้ามไม่ให้หน่วยดับเพลิงเข้าไปดับใช่หรือเปล่า คุณไม่ให้หน่วยดับเพลิงเข้าไปดับแปลว่าคุณจงใจจะให้เผาพินาศวอดวายใช่ไหม การที่คุณจงใจให้เผาพินาศวอดวายแปลว่าพวกคุณนั่นแหละเป็นคนเผาบ้านเผาเมืองใช่หรือเปล่าไม่ใช่ณัฐวุฒิ แล้วคุณมาตรวจสอบได้ยังไงแล้วมาขู่รัฐบาลเราด้วยนะบอกว่าจะต้องตอบคำถามภายใน30 วันผมถามว่าคุณมาจากไหนผู้ตรวจการแผ่นดินมาจากไหนเพราะว่ารัฐบาลนี่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศใช่ไหมครับ และตอนนี้มันเหิมเกริมไปถึงขั้นนี้นะครับผมได้รับการเตือนเรื่องเวลาแล้วมันเหิมเกริมไปถึงขั้นก็คือว่าไปตั้ง ที่ปรึกษา10 คน และที่ปรึกษา10 คนที่เขาตั้งเนี่ยล้วนแล้วแต่พวกเสื้อเหลืองทั้งนั้นเลย ล้วนแล้วแต่พวกที่เป็นปฏิปักษ์ ขอบคุณครับ ล้วนแล้วแต่เป็นพวกที่เป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยทั้งนั้นเลยแล้วมันก็อ้างคือมันไปตั้งคนที่เป็นศัตรูต่อเราอ่ะ แล้วก็ศัตรูนี่ก็ต้องพยายามที่จะคิดในด้านลบต่อเราตอนนี้พวกผู้ตรวจการเนี่ยมาตั้งคำถามบอกว่า399 เสียงของรัฐสภาเนี่ยผิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าผมงงจริงๆนะ ไม่รู้มันอ้างหลักกฎหมายข้อไหนผมต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่ารัฐสภาทั้งรัฐสภาเนี่ยมันเป็นองค์อำนาจสูงสุดของประชาชนฝ่ายนิติบัญญัติเพราะฉะนั้นรัฐสภาจึงมีอำนาจสูงสุดในการพิจารณาทุกๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนิติบัญญัติครับ ผมถามว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเอาอำนาจอะไรเนี่ยมาหักล้างหรือมาประกาศบอกว่ามติ399 เสียงของรัฐสภาผิดรัฐธรรมนูญทำไม่ได้ครับเพราะองค์กรศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นองค์กรที่แต่งตั้งโดยรัฐธรรมนูญหรือเป็นองค์กรลูก แต่องค์กรนิติบัญญัติคือองค์กรรัฐสภานี่เป็นองค์กรแม่ ดังนั้นเนี่ยจะองค์กรลูกเนี่ยมาทำลายหรือหักล้างหรือมาโค่นล้มองค์กรแม่ไม่ได้เป็นอันขาดครับ ผมจึงเตือนนะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินคุณกำลังทำอะไรที่เหิมเกริมเกินไปแล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดหลักนิติรัฐนิติธรรมมันผิดหลักอำนาจของคุณโดยสิ้นเชิงนี่เท่ากับยืนยันหลักการที่ผมได้กราบเรียนพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับว่า องค์กรอิสระที่ตั้งโดยกระบอกปืนก็แน่ไซต้องรับใช้พวกทหารเผด็จการและอำมาตยาธิปไตยครับ เพราะฉะนั้นประชาชนทั้งประเทศจึงไม่ต้อนรับและไม่ยอมรับองค์กรอิสระที่มาจากปากกระบอกปืนหรือรับใช้พวกอำมาตยาธิปไตยเป็นอันขาดครับ ดังนั้นถ้าหากจะมีองค์กรอิสระกันต่อไปองค์กรอิสระต้องมาจากประชาชนโดยตรงรับผิดชอบต่อประชาชนและตรวจสอบได้ด้วยประชาชนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ